สบายดีเพื่อนเพื่อนทั้งหลายนะเมื่อนี้สิบพามาเอาไข่มดส้มไข่มดแดงมดส้มอ,ปอุปกรณ์ก็กากเกี่ยมาครบครบสุดอุปรกรณ์นี้คุนะคุแล้วเราต้องตัดไม้ยาวมามัดใส่บนตปลายจงประมาณ เท้าหาสี่สิบสักทีนะถ้าว่าสูงหลายก็สี่สิบถ้าว่าต่ำก็เท้าสามสิบเนะ่ยจะรับที่เขาเย่อก้นห่างของมันแล้วก็ไข่มันจะตกลงมาในหม้อนี้นะตกลงมาในคูบวแบบเหมืนหม้อแล้วก็เกี่ยมทงยางมาใส่เกี่ยมทงยางมาใส่ตดุสะอาดแล้วอันนี้เป็นเพย์าเพื่อเขาจะปูนะ ขาปูไว้เราหลังจากที่เขาได้ใสค่คูแล้วเราออมาทอดใส่เพย่ยางนะแล้วอันที่สำคัญที่สุดคาดได้ก็คือเทาเนาะที่เทาเวลาที่เขาเอาเพย์ยางปูนะแล้วเอาไข่ของมันที่อยู่ในคูนี่มาทอดใส่แล้วมันจะมีตุเมแม่ลายนะแล้วไ่หอาออเทาจะมีไปห้ฮย คฮ้ยใส่หน่วยเดียวนะไ่ต้องให้หลายคฮยใส่นี่หนึ่งพอให้มันตัวเมย์หนีนะตัวเมย์มันจะหนีมดแดงมันจะย่านที่เทานี้นะย่านที่เทานี้เขาเกี่ยงนะถ้าบนนั้นมันจะมีตัวเมย์อยู่ป่นมันจะมีตัวอ่อนป่นเดี๋ยวมันจะยาไม่กัรอนามัยนะอันนี้จะบอกก่อน 我的。不。把你别，那背上，在家你找绕转来吧。绕<要>。跟那背。 주말에 가지고 먹는다고 먹어요. 먹어요. ஆயிரம் 嗯，好，五百个，哪个去？哪个去？

ได้แล้วบาฮอดเยิอนแล้วยังมีตัวใหญ่ไม่ตัวถึงมันละ่างนะ้ำเพราะว่านมะีคนะิดเท่าน้ำเดือ ได,ดได้แล้วซาดแล้วเอามดออกมดก็บบอเซบนะมันบอมีรสส้มเราก็จงไว้ตัวอ่อนแต่มันมันจึงส้มน ได้ถ้วยนึงสีมกอไบตองมามกเอาเด้จงมีรดหอมได้แซ่บสำหึองปุงกันกนะเส่เกลือ

สามแบบดิบๆนี่กระด้เซฟด้วกันแบบดิบเด้อนี่นะนี me. ่ได้เลยได้เป็นมัวมัวจุม่จมอยน่งกาดูสัวเจีาเองยัน้มเกิอยู่นตอนน้มันยังยัง 但嘛，有好不了 อ๋อสุกแล้วเด้อพี่น้องเลยบ้าเบ่ง่าหน้าตามเป็นยังไงด้นะเป็ดตาเซพบคือจีเบอยู่หอมใบตองเด้เนาะหอมปัดโูเป็นตาเสบหอมลายเนาะเครื่องหอมก็ยังเขียวอยู่ อ๋อหอมหอมอ่ามาซีมังด้วยตอนเสบมันเสบเนี่ยได้เนาะตอนซุกนี่กัอ่ามีนม้ำแดงอาโทุอ่าซีมังเน่เป็นตาเสบหลายพี่น้องย

什么可以逛？嗯嗯嗯嗯